คืนนี้ ขอให้คุณวางทุกสิ่งไว้ชั่วคราว ไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องตัดสินใจ ไม่ต้องเข้มแข็ง เพียงอนุญาตให้ตัวเองได้พักอย่างแท้จริง หายใจเข้า ช้าๆ หายใจออกอย่างอ่อนโยน ให้ลมหายใจพาใจคุณกลับสู่ความสงบในปัจจุบันขณะ หลายครั้งในชีวิต เมื่อเราต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ใจของเรามักตอบสนองด้วยความกลัวเสมอ ความกลัวนี้ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณจากตัวตนที่อยากรู้สึกปลอดภัย อยากให้ชีวิตยังเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่คุ้นเคยทำให้เรารู้สึกมั่นคง แต่เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง ต่อให้เราไม่พร้อม ต่อให้ใจยังไม่อยากรับ มันก็ยังคงเกิดขึ้นตามธรรมชาติของโลก ก่อนที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องสู้กับความกลัว แต่สามารถเรียนรู้ที่จะก้าวไปพร้อมกับมันได้ ลองจินตนาการว่า ความกลัวเหมือนเด็กเล็กคนหนึ่ง ที่กำลังดึงชายเสื้อคุณไว้แล้วพูดว่า อย่าไปเลย ฉันกลัว แทนที่จะผลักเขาออก ลองนั่งลงแล้วบอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะ เราไปด้วยกัน เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง นั่นคือความเห็นใจต่อตัวเอง คือการก้าวด้วยความเมตตา ไม่ใช่ก้าวด้วยแรงกดดัน หลายคนคิดว่าการเติบโตต้องเข้มแข็ง แต่ความจริงการเติบโตต้องอ่อนโยน อ่อนโยนต่อหัวใจที่เคยเจ็บ อ่อนโยนต่อความทรงจำที่ยังคงหลอกหลอน อ่อนโยนต่อความไม่มั่นใจที่คอยบอกเราว่า เธอทำไม่ได้หรอก คืนนี้ให้เราเริ่มต้นด้วยความอ่อนโยน ลองนึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังกลัวอยู่ตอนนี้ อาจเป็นงานใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ การตัดสินใจทางชีวิต หรือความไม่แน่นอนที่ซ่อนอยู่ข้างหน้า แล้วถามตัวเองเบาๆว่า จริงๆ แล้วฉันกลัวอะไร บางครั้งเราไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เรากลัวความไม่รู้ กลัวผลลัพธ์ที่ยังไม่เกิด